เชิญเลยครับเชิญเลย7คนแรกทั้งสองทีม
ก็อะไรกันแล้วเหรอ ปหนึ่ง
<laughs>
เดี๋ยวมี10 ขวบจะไปเตะเขาจะลืมบอกให้รองเท้ามาปหนึ่งไว้ตัวใหญ่ ของพี่ใครอยู่สายมิตรนะครับลูกใช่ไหม
ใช่ครับลูกชาย
อยู่รุ่นเท่าไหร่ครับ
อันนี้ขึ้นชุดใหญ่แล้วครับจบม.6 เมื่อปีที่แล้ว
แล้วเรียนต่อไอ้นี่ไหมครับ
ไอเขา drop ชมกันแล้วครับชิงที่1ครับ ใครเป็นที่2ไปเจอกับ KKB ครับแหมน่ากลัวแน่นอนครับ <laughs> สนุกแน่ครับมาลุ้นกันต่อแน่นอนยาวๆครับ ขอมาไปครับธารปราสาทเอ ธารปราสาทเอ ธารปราสาทเอครับ จังหวะนี้ อุ้ย ธารปราสาทเอครับเสมอนี่จับฉลากนะครับคู่นี้ฮะ เสมอนี่จับฉลากหาที่หนึ่งที่สองครับ โอ้มันมีผลแน่นอนแหละครับกับรอบต่อไปครับเฮ้ยโอ้ แล้วยังไม่เข้าครับสัญญาณมือจากกรรมการบอกยังไม่เข้า เปิดบอลมาแรงๆครับจังหวะนี้เอาแล้วสิครับหลานคุณย่าธารปราสาทเตะทิ้งขึ้นมาแล้วเฮ้ยโอ้ย ได้ลุ้นตลอดครับ ที่แน่ๆตอนนี้นี่ GSL ธารปราสาทเพชรวิทยา AB นี่เข้ารอบแน่นอนแล้วครับ เข้ารอบแน่นอนแล้วทั้งสองทีมครับ โอ้โหตอนนี้ ใครเป็นที่หนึ่งในสายนี้เหรอฮะ มีโอกาสใช่ไหมฮะมีโอกาสครับมีโอกาสที่จะไปเจอกันระหว่าง มัธยมแสดเหลืองกับถนนโพ FC นี่แหละครับ เพราะว่า PS ด้วยฮะ เพราะว่าสาย C เนี่ยยังไม่มีรู้ว่าใครเป็นที่หนึ่งที่สองหรือว่าที่สามนะฮะ มีโอกาสเจอได้ทุกทีมนะฮะ PS แสดเหลืองแล้วก็ถนนโพครับ ที่ใครไปเป็นที่หนึ่งนะฮะฉะนั้นนี่ ถ้าดูตามชื่อชั้นนี่ก็1-2นี่หนักทั้งคู่ครับโอ้ระวังครับระวังระวัง กลายเป็น ฟรีคิกของ หลานคุณย่า FC ครับ ยิง แล้วโอ้ย บอลออกหลังไปครับ มาได้ครับตอนนี้โอ้โหโดนบีบเหมือนกันครับ ยกมา ขอออกมาครับ แทงมาได้ครับ ถุงมาครับ มาได้ อู้ระวังครับ ยกมาแล้ว จังหวะนี้ช้าไปนิดนึงนะครับต่างฝ่ายต่างเล่นบอลแล้วครับจังหวะช้าไปหนึ่งจังหวะ คู่ต่อไปนะครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับ PS Star United พบกับถนนโพ FC ครับในคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับ ยกยาวยาวมาแม่ เคาะมาครับ ออกมาได้ หลังเข้ามาครับ สวยครับจังหวะนี้1-2แหวกแล้วเอาละสิครับดีเหนียวไว้กรรมการปล่อยครับจังหวะนี้ อย่างได้ครับเบียดไว้แล้วยิง แถวสอง หลานคุณย่า ยังไม่ออกครับยังไม่ออกลูก เล่นต่อไปครับ หลังไปครับ ขอมาได้ อัดจังหวะนี้ครับ ไหลมา โอ้ย
เขียวลูกสีเขียวสีเขียว
เป็นบอลของทานประสาทครับ แทงมาครับทานประสาทแกะได้แล้ว จังหวะนี้ไม่ได้ครับ เอาละสิครับแบบนี้ครับ ทานประสาท โดนจิ้มครับจังหวะนี้เป็นบอลของทานประสาทครับ จุ่มเข้ามา ยิงเข้าไปครับแล้วมาตรงนี้ เป็นบอลของทานประสาท ข้อ 1-2ครับของทานประสาทครับ คืนหลังกลับไป ตั้งโซนกันใหม่ครับทานประสาท เก็บได้ แล้วโดนแย่โดนแย่ โดนไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหนิดเดียวครับ เป็น บอลออกหลังครับแหม โอ้โห เข้ามาได้ แม่บอลออกหลังครับจังหวะนี้ครับ โยกมาครับ โดนดักได้แล้วจังหวะนี้ฟาว ใบเหลืองครับแม่โดนเลยครับจังหวะนี้ครับ เอาละสิครับกลายเป็นฟรีคิกระยะหวังผลของ หลานคุณย่า FC แล้วครับแบบนี้ครับ เล่นลูกสูตรไหนโอ้โห เป็นบอลของหลานคุณย่าครับ
สันตามหมาสัน
ระวังครับระวัง
สันตามหมาสัน
ยังเป็นบอลของหลานคุณย่า
สันตามหมา
หลานคุณย่าทานประสาททานประสาททานประสาท จังหวะนี้ครับ กลายเป็นบอลของทานประสาทครับ ยิง แล้วโอ้โหว้าวแล้วโดน กลายเป็น GSL ทานปราสาทเพชรวิทยา เอ ยิงขึ้นนำหลานคุณย่า FC ไปแล้วครับ 1-0 ครับ เอาแล้วครับสกอร์แรกมาแล้วครับ ยีอูตะกุยดินนิดนึงครับ แล้ว มีเสียงนกหวีดครับจังหวะนี้ กรรมการได้เป็นบอลของทานประสาท มาครับแหมพอมีสกอร์แบบนี้แล้ว พอมีสกอร์แบบนี้แล้วนี่ไม่แน่แล้วครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ โยกมาแล้ว โลโล เห็นไหม โลมาแล้วครับ ฐานปราสาทฐานปราสาท โลโล โล มาครับ เป็นติดระดับนิดนึงครับเมื่อกี้ เป็นฟรีคิกของเอา โล ยิงไกลๆครับ โอ้โหฮะตอนนี้ครับเป็นบอลออกหลังครับบอลออกหลัง โล โลโล หากันต่อครับในออนไลน์ครับ เสียงในออนไลน์เรามาต่อครับตอนนี้ ทุ่ม ได้ครับ ทิ้งไว้
เล่นไม่ออก
ระวัง โอ้โห กระบาลลุยกันต่อครับ มีบอกหลานคุณเจ้าสู้ๆครับ ฐานปราสาทยังได้อยู่ครับจังหวะนี้ ทุ่มมาครับ ยังเป็นบอลของฐานปราสาท
ได้นะน้องที่บอลนะไม่เบานะ
แล้วจังหวะนี้ครับแม่มีเสียงลูกอีกครับ กลายเป็นบอลของ หลานคุณย่า FC คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะครับ PS Star United พบกับถนนโพ FC ครับในคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมที่ประตูทางเข้าได้เลยนะครับ ฟรี คิกจังหวะนี้ แล้วแมนครับ เลย หากตกแบบนี้นี่ฐานปราสาทนี่จะเข้าเป็นที่หนึ่งในสายแล้วครับ ส่วนหลานคุณย่า FC นี่จะหล่นไปเป็นที่สองของสายครับแล้วเปิดมาตรงนี้ครับแหม บอลทุ่มของหลานคุณย่า หลานคุณย่ามาติดจังหวะนี้แทงมายังแหม่ เป็นบอลของหลานคุณย่าครับ ทุ่มหมุงมาครับหมุงชงมาเก็บได้ทิ้งไว้ ระวังครับระวัง เดี๋ยวมาได้ครับ ขอขึ้นมา ตั้งโซนกันใหม่ครับ ฐานปราสาท ฐานปราสาท ไม่ได้ครับสวัสดีครับ หลานคุณย่า หลานคุณย่า มงชงมา แล้วฐานปราสาทอ้าว เรียบร้อย โอ้2-0ครับแบบนี้ดี น่าจะสบายใจขึ้นเยอะแล้วครับ GSL ฐานปราสาทเพชรวิทยา A โอ้มีโอกาสอย่างสูงแล้วครับที่ตอนนี้จะไปเป็นที่หนึ่งในสายแล้วครับ ยกมาจังหวะนี้โอ้โหครับเอาแล้วครับตอนนี้ฐานปราสาทนี่เปลี่ยน ต้องบอกว่านักเตะข้างสนามลงมาหลายคนแล้วตอนนี้ฮะ มองน่าจะเป็นการมองไปอีกนัดหนึ่งแล้วครับแบบนี้ โอ้โห เอาแล้วครับตอนนี้มาครับ แถมมาได้ ทิ้งไว้ คืนหลังกลับไป โอ้โหครับตอนนี้สวยเลยครับตอนนี้ครับฐานปราสาทครับฟอร์มดีเหลือเกินครับ ทีม A ครับนัดแรกนี่ชนะบัวใหญ่มา 3-0 นะฮะนัดนี้นี่นำอยู่ 2-0 ครับ โอ้โหครับ สมกับเป็นทีมเต็งจริงๆครับต้องว่าอย่างนั้นแหละครับฐานปราสาท ธารปราสาท ธารปราสาทเล่นกับบอลแล้วตอนนี้ครับเล่นกับเวลาเล่นกับพื้นที่ครับเล่นกว้างระวังลูกระวังระวังครับ50-50กลับมาได้ คืนหลังกลับมา แทงออกไปด้านกว้างครับ ยิงไกลจังหวะนี้แล้วฉลับหาบอลแม่หาบอลไม่เจอครับ โอ้โหโดนดักไว้ได้ครับ เป็นบอลของ หลานคุณย่าหลานคุณย่าโดนสะกิดไว้นิดนึงครับ แล้วจังหวะนี้ ฟาวครับ โอ้โหทุ่มสุดๆจริงๆครับกัปตันทีมของหลานคุณย่าครับ ฟรีคิกของหลานคุณย่าครับ จะมาสักลูกไหมครับตอนนี้ ยิงจังหวะนี้ ติดกำแพงครับ ยังเป็นบอลของหลานคุณย่า ธารปราสาทธารปราสาท ธารปราสาทตัวเล็กกว่าครับแต่ยังได้อยู่ครับธารปราสาท ยังช่วยกันลุมช่วยกันแย่งช่วยกันลุมแล้วมีเสียงนกหวีดครับแม่ ฟาว ฟาว นี่ฮะขอโทษขอโพยกันครับน้ำใจนักกีฬาครับ โยก มาแม่ เก็บไปได้ ขอมาโยกมาแล้ว แทงมาจังหวะนี้ ธารปราสาทธารปราสาทธารปราสาทโอ้ย เอาละสิครับหลานคุณย่าหลานคุณย่าหลานคุณย่า FC ยกมาจังหวะนี้มาพื้นที่ว่างแต่ มันแรงไปหน่อยครับแม่ โอ้โหครับตอนนี้ครับมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วฟาว เป็นบอลของธารปราสาทครับธารปราสาทเพชรวิทยา A GSL ธารปราสาทยกมาจังหวะนี้ชงไว้ บอลลง ล็อกสวย พิงไว้สู้แล้วเหลือเกินครับตอนนี้ดักได้ เข้ามาได้ครับไหม เล่นที่บอลครับกรรมการชี้ไปที่บอล มีผู้เล่นเจ็บหรือเปล่าครับ เล่นต่อไปเล่นต่อไปเล่นต่อไป ไม่ไหวอย่าฝืนลูกไม่ไหวอย่าฝืน แล้ว ไม่ไหวไม่ไหวอย่าฝืนลูกไม่ไหวอย่าฝืนครับแม่เดี๋ยวมันจะเจ็บครับเดี๋ยวมันจะเจ็บไปเยอะกว่านี้ ขึ้นมาครับ ธารปราสาท ธารปราสาท ขึ้นมา ดันได้ ยิงไกลเข้ามือครับ คู่ต่อไปเตรียมเลยนะครับ PS Star United พบกับถนนโพ FC ครับในคู่ต่อไปครับ เตรียมความพร้อมเลยนะครับ แล้วกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่ต่อไปครับ